อืมตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรา เลาะตลาดนะคะ มีอะไรบ้างที่น่าทาน ก็มาอุดหนุนประจำร้านประจำนะคะที่นี่ เป็นแตงนะคะ ยี่สิบบาทโอ้ได้หลายหน่วย โอ้ถั่วก็งามเถอะเนาะ สวยมาก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อปลาร้านัวด้วย ปลาร้าเจ้าเก่านะ ป้าแตนชมว่าอร่อยนะนัวมากปลาร้าป้าดา อืม ขาประจำนะมาอุดหนุนตลอด ค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เอาก่อน โอ้มีลูกกบด้วย โอ้เห็ดรวมแกงหน่อไม้ โอ้ วันนี้พลอย
ค่ะ
เออ พลอยมานั่งรถเล่นก็มานะทุกคน เอ้ย
มาแล้วมันเย็นนะพลอย
ได้อะไร
ขนม
เด็กขนม <laughs> เอาอ้นไปไว้ทางหลังนะลูก เพราะมันร้อนข้างนอกอ่ะ โอ้วันนี้พ่อแถนเปลี่ยนไป โอ้จัดหนักจัดเต็มนะ อ่า จัดรอไปหน้าห้านมาเฮ้ย <laughs> โอ้ พ่อแถนจัดหนักจัดเต็มเตรียมไปหน้าห้านนะทุกคน โอ้ย ถ้ามินน้อยมาเนี่ยปู่กับร้านจากไพ่เป็นไพ่แล้วเนาะ อืม <laughs> โอ้โห มาเสริมรอโดยเฉพาะนะทุกคน วันนี้แล้วก็มาเลาะตลาดกัน เอาได้ไหม ตำบักน้อยๆนั่นได้ อืม <laughs> โอ้ย มันร้อนนะคะ อยู่ที่ไหนก็ร้อน
เขาพากันไปเล่นน้ำ
ฮะ
เขาพากันไปเล่นน้ำไม่ไร
บอกใครมา อ๋ออะไร
คนที่เขาอยู่ใกล้ๆ
บอกคนเราอยู่ใกล้เหรอ โอ้ อยู่บ้านก็ร้อนอยู่ไหนก็ร้อนนะทุกคน ร้อนมาก ไปกันทุกคน Let's go นะฉีกอเรา พรุ่งนี้ก็มีงานบุญเนาะพรุ่งนี้เห็นว่า เอ่อน้องพลอยทำอะไรนะพรุ่งนี้เรา
ทำโรงทาน
โอ้ ทำโรงทานอะไรคะ
โรงทานน้ำส้มเกล็ดหิมะ
โอ้นี่นะคะก็เป็นน้ำพักน้ำแรงส่วนหนึ่งของน้องพลอยด้วยนะคะพอดีแม่ก็มีไอเดียนะคะอยากจะทำโรงทานเนาะทำโรงทานอ่า งานบุญประจำปีเนาะพรุ่งนี้นะพอดีน้องพลอยบอกว่าแม่เดี๋ยวหนูออกช่วยนะหนูก็อยากจะทำเพิ่นว่าเดี๋ยวหนูเอาตังส่วนของหนูน่ะไปช่วยแม่ด้วยว่าสั้นโอ้ย <laughs> อ่ะไอเดียกูดเลยไอเดียกูดมาก นะรู้จักอยากจะทำบุญนะคะ
โอ้แม่คนเล่นเยอะมาก
โอ้อ๋อ ตอนเรามาทำไมไม่มีคนเลย แรกๆอ่ะ มันค่ำๆแล้วเนาะเขาก็เลยมาหลายนะ
ใช่ตอนนั้นมันแดด
โอ้เสียดายไม่มีเพื่อนนะอ้วนเนาะถ้ามีเพื่อนก็ได้ไปเล่นกันแล้ว นะก็ พรุ่งนี้ก็เห็นแม่อาชีก็ ทำอะไรนะชาใช่ไหม ทำชา นมแล้วก็อะไรน่ะหลายรสอยู่เหมือนกันเออเห็น เห็นว่ากี่ขวดนะสามร้อยขวดหรือเปล่า เนาะแล้วก็ไอศครีมด้วยนะคะส่วนเราก็จะเป็นเอ่อ น้ำเกล็ดหิมะนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันร้อนเนาะเราก็ เอ่อเอาของที่เย็นๆนะคะให้ทุกคนได้กินได้ทานกันนะคะคนที่มาร่วมบุญนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะก็ อ่าพบปะนะได้เจอกันนะทุกคน อืมใครจะไปเด่นนะห้านก็มาเด่นนำกันเด้อมื้ออื่นนะคะเนาะ ก็เห็นของแม่ชีก็มีหลายคนนะคะที่ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะเนาะก็มีหลายๆท่านนะคะรวมกันแล้วก็ทำเป็นโรงทานเนาะก็เห็นอยู่ในคลิปของแอดเบนนะคะ เนาะก็ ส่วนเราก็จะทำแบบครอบครัวของเรานะคะก็จะมีน้องมิวนะคะร่วมทีมเนาะ ก็ร่วมเสริมนั่นเองนะคะโอ้พอมีหลักกระติกมาน้ำมันบ่ ลืมเลย มันเป็นชิ้นไง
ไม่ดีเขาเสีย
เอาเจ้าเทมันก็หมดเลยเลย
หยัง
เหรอ นี่พอว่าอยู่รถทำมันหมดคักเลย
แล้วค่อยเทรถค่อยแล้วเช้า
อ๋อบ่ อืมนะเดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับกันนะทุกคน แต่พรุ่งนี้เราคือเกติมาเราจะสั่งนะสั่งมาก็เป็นช่วยอุดหนุนนะคะชาวบ้าน คนบ้านเดียวกันนะคะเพื่อนก็อยู่ที่ บ้านกกตูมนะคะก็เป็นคนบ้านเกิดของ แม่พีนั่นแหละนะคะแต่เพื่อนก็ พ่อแม่ก็อยู่ที่อื่นนะแต่ย้ายมาอยู่ที่กกตูมก็มาเกิดที่กกตูมนะคะก็เพื่อนก็ได้ไปอยู่ที่ อีกบ้านหนึ่งนะคะอยู่ที่หนองแคนเนาะเราก็สั่งซื้ออุดหนุนนะอุดหนุนจากเพื่อนนะคะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเกล็ดหิมะของเรากี่ลังนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เตรียมสนุกสนานกันนะที่วัดก็เตรียมงานนะคะตอนนี้ก็ วุ่นๆนะคะก็หลายๆทีมคณะของผู้นำนะคะเพื่อนก็เตรียมงานอยู่นะช่วงนี้นะคะทุกคนเนาะก็ฮะ อะไรเห็นเจ้ายังกะว่าเรากินเจ้าก็ซื้ออยู่แล้ว
เราสิคนเนาะ
เออแล้วแต่เช้าแล้วเว้ย <laughs> รู้เจ้าเรากินนั้นเจ้าก็เอาช้างแหละ เอาช้างเพราะมันมีท้อง
เอาละกินชีแล้วกินชี
ฮะ
แล้วกินชีแล้วกินชี
มาบางนี้ค่อยลืมตลอดในร้านอยู่บางนี้นะ
ลืมอะไร
อันนี้ หลงร้านเขาอยู่นี่อ่ะ
เดี๋ยวนะไป อืม
อืมโอเคโอ้ยมีแต่ ช้างเต็มเลย <laughs> ต้องเปลี่ยนมุมนะทุกคนเพราะว่าช้างเต็มเลยส่องไม่ได้
ช้างเต็มร้าน ตอนแรกหนูกับแม่ว่าจะทำเป็นน้ำ
ก็แล้วแต่เจ้าสิ
มันจะทำเป็นน้ำโค้ก
อืม ไม่เกล็ดหิมะนะมันจะง่ายกว่าลูกเพราะว่ามันเป็น
ใช่เราเราจะได้ไม่ต้องตีด้วย
มันเป็นกระป๋องมันเป็นกระป๋องเป็นถ้วยเป็นถ้วยเรียบร้อยแล้ว
เราก็แจกแจกแจกไปเลย
อ่าแล้วก็เย็นด้วยเย็นมันเย็นตลอดเลยคือเราไม่ต้องแช่แช่ถังน้ำแข็งนะทุกคน เนาะก็จะเป็นการสะดวกการง่ายไปอีกแบบนะคะเนาะเราก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ได้ทำเนาะน้องพลอยเนาะที่เราได้ทำส่วนมากเราก็จะเป็นผู้รับนะคะเนาะก็รู้สึกนะคะปลาบปลื้มใจนะในครั้งนี้เนาะก็เราก็อาจจะมีมาเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นบุญประจำปีนะคะแต่เสียดายที่กกตูมเราไม่ได้ทำกันเนาะนะแต่ที่นี้เราก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำได้ เป็นผู้ให้นะคะได้เป็นผู้ให้กับเขานะคะสักครั้งเนาะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันนะคะทุกคน นี่นะว่ามีอะไรบ้างพรุ่งนี้นะเอ้ยแต่ที่แน่ๆนะเด้งดึงมาแน่ <laughs> เออเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาเขาล่ะ
มันเล่นเด้งดึง
ไม่เขาเรียกว่าเด้งดึงเขาเรียกอะไรอีกอย่าง
อะไรอันเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่ะหนูจำไม่ได้อ่ะ มันคืออะไรนี่แหละจะปิง จะปิงอะไรนี่แหละ
<laughs> บอก
ถ้าเขาเรียกนะ
โอเคนะคะเนาะก็ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะคะโรงทานของใครบ้างมาเพิ่มเนาะน้องพลอยแต่ที่แน่ๆก็รู้แล้วนะคะก็เป็นทีมของแม่อาชินะแม่เบนนะคือทีมเดียวกันนะทีมเดียวกันแล้วก็เป็นทีมของแม่พี่นะคะครอบครัวของแม่พี่แล้วก็อาจจะมีนะคะอีก นะคะเซอร์ไพรส์มามีแน่นะอาจจะมีสาวปานเพิ่มหรือว่ายังไงนะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ค่ะ